เป็นยังหัน
อาหารไก่
เออไปเอาไปคอกมันพุ่น ไปเนาะซื้อหัวอาหารไก่มาใหม่ให้หลานหิ้วไป ไปไปคอกไก่ แดดก็ฮ้อน ไปทางใด
ตรงนี้
เออ ซื้อมาสามถุง ถุงละเจ็ดพัน สามถุงพอดีซาวปลายพัน นี่เนาะขอไก่ก็ มีไก่บ่หมูมีซ้ำ ติ๊ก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  เป็นไก่น้อยมาดู ไปปะอยู่ห้องมึง ปะอยู่กุ๊ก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  เนี่ยไก่น้อย
กุ๊ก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 
กุ๊กมันมา ติ๊ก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 
จับตรงนี้เลย
เกลือนบนนั้นกุ๊ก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  มาแล้ว
กุ๊ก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 
ย่างย่างไปไปตื่น กุ๊กกุ๊ก ชุมใหญ่เนาะอัน
ตัวนี้นะ
อืมยับออกหน่อยนึง เอาเข้าคอ กุ๊กกุ๊ก
กุ๊กกุ๊ก
เมื่อยบ่เป็นยังไง เมื่อยบ่
เมื่อย
โอ้เมื่อยเลย เมื่อยแล้ววางมาหันไหม นี่วางไว้บนกรงนี่อืม เนาะไก่ อ๋อ มันสบายตัวนะเอา กุ๊ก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  เนาะคู่ตัวสบานี่ สบาหอนเปะๆนี่ ร้านเกลือไก่มันสวยแล้วแต่ว่า ซื้อหัวอาหารมาใหม่น้ำมักแม็กเนาะ
อืม
ไก่เราก็มีบัวหลายน้อยเดียว ประมาณสิบปลายตัว
ของตุ้ยหน่อยยังหลายกว่านี้อีก
อืม
โอ้ย
อยู่น้ำหลานเนาะ
หัวหารกูตุย
ใช่ อืม ฝากกดไลค์กดติดตามให้แน่เนาะ ให้เขาเบิ่งคลิปนี้ก็ แน่หลาน อาหาร